เหมือนผ้ากันเปื้อนทั่วไปเธอ มันจะมีความแบบความ rare ความหายาก
มันจะเป็น feel แบบผ้ากันเปื้อนน่ารักน่ารัก
อ่ะใช่เธอ
ถ้าเป็น feel น่ารักน่ารักใสๆมี feel ผ้า cotton ด้วยได้งานลิขสิทธิ์ด้วย
หวานหวานเธอ
อีโดเป็นงาน
แล้วงานโคตรสะอาด
rare เลย ถูก
พี่เต๋เขากันอะไรบ้างเหมือนเขาไม่เคยใช้อ่ะ
ใช่เป็น feel แบบว่าเหมือนบางตัวยังไม่ผ่านการใช้งานมาก่อน
จริงเธอ
ที่ดูนะเนี่ยแม่บ้านญี่ปุ่นนะใครแบบว่าเปิดร้านอาหารหรือว่าขายโซนที่เขาทำคาเฟ่
อ่ะได้อุ้ย ทำเวิร์กช็อป
คาเฟ่นะน้องเนี่ยเคยเห็นปะร้านที่เขาทำเบเกอรี่อ่ะ
วัด อ่ะใช่ใช่ใช่
แกกำลังเบเกอรี่อะไรเงี้ยแบบนี้ขายดีเลย
อุ้ยงานปักค่ะ
พี่ดู
เธอสวยมากคือแบบเป็นงานที่แบบไม่เจอตามท้องตลาดนะแม่
ถูกต้องแม่ซื้อผ้าเปื้อนที่ไหนนะไม่เหมือนป้ายนี้แน่นอนนะไม่เหมือนป้ายนี้แน่นอนแม่สะอาดแล้วก็มีความน่ารักแม่จ๋านะ
ถูกต้อง อันนี้ผ้าคอตตอนนะแม่สีมันสวยนะไม่เด่นเนาะ
ถูกสีดีแล้วก็คละผ้าไปเลยผ่าจีฟองผ่า cotton มีหมดนะนี่อันนี้แต่งเป็นอะไรนะน้องหมา
นี่
น้องหมาน้องหมีนะ
อย่างโค้ง โอ้โห
ดูต่อดูต่อ
มันบางตัวมันเหมือนเดทเนาะพี่เด่นเนาะสวยมากเลยอะ
เขาเป็นที่เหมือนเดฟเลยแม่จ๋านะ
ว้ายเธอ
เนี่ยเหมือนเรียนบอกเลยใครอยู่โซนแบบว่าที่เขาทำเวิร์กช็อป
อ่ะใช่เธอ
เขาชอบใส่อย่างนี้เธอนะทำเวิร์กช็อปทำเครื่องปั้นดินเผาอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้ตัวนี้เลย
แนวนั้นเลยทำแบบงานกระเบื้องอะไรเงี้ยแถวเชียงใหม่จะมีเยอะแต่ว่าที่อื่นไม่รู้นะเชียงใหม่จะมีเยอะ
แม่แล้วเดี๋ยวนี้เวลาทำกับข้าวนะคะก็ถ่ายคอนเทนต์แล้วค่ะถ่ายคอนเทนต์นี่ต้องมีผ้ากันเปื้อนสวยๆนะ
จริง อินฟลูเอนเซอร์สาว
อ่ะใช่
ช่องทำกับข้าว
จริงเธอ
อะไรอย่างนี้แม่จ๋านะ
จะมาผ้ากันเปื้อนกะโหลกกะลาไม่ได้นะคะ
โนจ้าอันนี้เลยตอบโจทย์นี่
มันต้องดู unique นะไม่เด็ดเนาะ
โอ้ตัวนี้เอาไปขายกันใน IG นะแม่ขายออนไลน์ใน IG นี่เลยพี่ดู
เอาราคาได้เลยอ่ะบางคนนะเขาโพสในเฟซบุ๊กคุณแม่แล้วยิง ad ให้เขาประมูลกัน
แม่ดู
เธอหวานเห็นปะ feel แบบยืนต้อนรับสามีอยู่หน้าบ้านแม่สาวญี่ปุ่นอาริกาโต
feel นี้เลย
เขาสวยมากอารมณ์ไหลมาดีค่ะแม่
ถูกต้องอันนี้100 โลแต่มันไปได้เยอะมากแม่จ๋าเดี๋ยวโชว์ละเอียดหน่อยเพราะว่าหัวมันได้เยอะเลยนี่
อ่ะ ได้ลุ้นพวกแบรนด์พวกงานลิขสิทธิ์ได้ด้วยนะเธอ
ถูกแล้วก็เปิดเจอได้พวกแบบดิสนีย์เนาะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
ชิปกับเบลอะไรอย่างเงี้ยเลย
My Melody อะไรพวกเนี้ย
ใช่แม่จ๋านะ
เดี๋ยวมาดูก้อนนี้กันเธอป๊าดเนี่ยลายแบบเนี้ยคืองานทั่วไปมันไม่ค่อยเจออะไอ้พวกลายดอกๆลาย summer summer อะ
ถูกมันไม่ได้เป็นแบบว่าผ้าเปื้อนตลาดนัดที่ขายแถวบ้านเราอะสีชมพูสีฟ้าไม่ใช่นะเธอ
อ่ะใช่ใช่ ถูกต้อง
นอจ๋านี่แบบเป็น rare ๆเลย
เนี่ย เอาไปขายแบบคนเปิดร้านเบเกอรี่หรือว่าทั่วไปได้หมดแน่
ถูกแม่แล้วเดี๋ยวนี้หนูทำโปรให้ด้วย
ว้าย
หนูทำโปรให้ด้วยทางแม่จ๋า
งานสวยแบบนี้นะเธอ
ให้ดูงานน่ารักนี้แม่ผ้ากันเปื้อนแม่จ๋างานญี่ปุ่นนะนี่100 โลแม่จ๋าตัวนี้ปกติเราขายอยู่ประมาณ3,900เนี่ย
อ่ะใช่
3,900นี่ก็ราคาโปรนะเพราะว่าหลักตลาดเนี่ยขายอยู่ประมาณ 4,500 จริงๆตลาดขายอยู่
ว้าย ป้าเธอ
4,500 บาท
วันนี้ร้านเรายังไงคะ
วันนี้แม่100 โลหนูโปรเลยนะ 4,500 ไม่ขาย
อ่ะ
3,900 ไม่ขาย
ไว้จะขายเท่าไหร่
เอาไปเลยค่ะ 2,500 บาทแม่
โอ้โห 2,500 บาทคืองานมันดูแรงมากเธอ
100 โล 2,500หนูตีไปเลยแม่ตีไปแล้วโอ้เธอ250 ตัวได้เลย250 ตัวบอกไปเลยแม่จ๋าเนี่ย
ตกพื้น10 บาทใช่ป่ะใช่ป่ะ
ถูก ตกผืนละ10 บาทคุณแม่
แม่หนูได้ลิขสิทธิ์มินเนี่ยนมาค่ะ
ตกผืนละ10 บาท ผ้ากันเปื้อนญี่ปุ่นแม่ 2,500 โลใครจะเอาแม่มี2ก้อนรวมรีวิวนะใครจะเอารีวิวพิมพ์รับรีวิว
อ่ะ ถูกต้อง
ใครจะเอาก้อนหน่อย FJ 615
อ๋อ แม่ดูความสะอาดเขาหนูอยากให้แม่เห็นความสะอาดจริงๆคือแบบแม่เอาไปแค่รีดพอ
ถูก
โหถ้าเป็นบ้านเราคือเลอะแกงส้มเลอะแกงคั่วหมดแล้ว
ถูก
งามเท่แม่ลงตลาดนะถ้าลายเบาๆแบบไม่มีอะไรขายผืน60ก็ยังได้นะไม่เดี๋ยวเนาะตัวไหนเป็นลาย
ถูก
rare ลายสวยๆแม่ราคาหลักร้อยได้เลยแม่ไลฟ์สดขายก็ได้เธอเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกแม่บ้านชอบถ่ายคอนเทนต์จริง โอ้โหเนี่ยทำกับข้าวรอสามีต้องถ่ายคอนเทนต์
ถูกต้อง ทำโปรกระโปรงยาวฟูจิด้วยมันเหลือให้โปรไหมพี่ตาต้านะกระโปรงยาวฟูจิเหลือหรอแม่กระโปรงยาวฟูจิ เหลือกระโปรงยาวยืด อันนั้นราคาแรง
โอ้โห โปรคือเข้าเนื้อนะ
อันนั้นโปรทีแม่ขนแข้งร่วงมาถึงขอหมอย หมอยใช่ไหม ขโมยนะ
เนี่ยเปิ้ล แล้วหนูไม่ค่อยคน หยอกๆนะแม่ดิสวยใครชอบจัดได้ 2,500 บาทผ้ากันเปื้อนญี่ปุ่น
นี่ทรงผมใหม่
โอ้โห หวานว่าพี่เต๋
ทรงผมใหม่วะแม่
หนูอุตส่าห์เห็นแล้วไม่ทักละเนี่ยแม่ดูไอ้พวกกระดุมโคตรใหม่เธอป้าเดี๋ยว
คือแบบชายกลาง สวัสดีครับ
เหนื่อยตั้งแต่เมื่อกี้ หวานค่ะเนี่ยเธอเนี่ยมันจะเป็น feel นี้เนี่ยเออเนี่ยอย่างลายตารางแบบนี้แม่ขายต่ำๆเลยนะ89 80ยังได้อะเธอคือเวลาคนเห็นชอบปุ๊บเขาซื้อเลยนะแม่
ถูกแม่จ๋านะ เห็นชอบแล้ว
ป๊าดลิขสิทธิ์มาค่ะ
เนี่ยพี่โดมันมีความแตกต่างจาก
ถ้าเป็นเพื่อนทั่วไป
ประเทศอื่นชายเถอะนะถูกต้อง
คือถ้าทั่วไปมันดูเกลื่อนเนอะไม่เห็นเนาะ
เรียนกราดแม่
เออ เนี่ยแต่มันดูแรงแบบเฮ้ยมีอะไรวะมันน่าขายอะเธอดิสนีย์ค่ะ
ถึงกับต้องสะบัดนะ
จริงมันสวยจริงอะเธอ
ใครเจ้านะแม่100 โล 2,500นะคะหนูทำโปรให้เลยเด้อทำโปรให้เลยแม่ใครเจ้าก็เอฟได้เลยนะจ๊ะ
ถูกต้องค่ะเนี่ยแล้วมันได้หลายแบบด้วยนะเธอ
นี่เธอ แล้วไงนี้กันเลยนะ
คาสีล้อเส้น
เออ
เฮ้ยพี่เต๋ก็สวย
น่ารักมากเธอ
เนาะเธอเนาะเนี่ย ป๊าดหัวออกโคตรเยอะแม่
ถูกต้อง
เนี่ยเธอป๊าดเฮ้ยนี่หวานมากอันนี้เป็น feel แบบติดกระดุมด้วยนะแม่หนูไม่แน่ใจเขาใส่ด้านไหนอะ แม่ไปดูเพิ่มเติมนะคือมันได้ไปหลายทรงทั้งแบบสวมหัวเนาะไม่เต๋เนาะ
แม่นแล้วเนี่ยจ๋า
แล้วก็แบบเนี้ยเธอ
เป็นแบบสวมเข้ามาอย่างเงี้ยเธอแบบปุ๊บอะไรเงี้ย
อ้าวมันได้หลายแบบอะเธอ
เออนะ
เปิ้ง โอ้ย unique มากเธอ
น่ารักมากเธอน่ารักมากจริงเธอนะไม่เคยเจอของที่ไหนสวยเท่านี้พูดเลยดูเปิดงานญี่ปุ่นมาหลายงานนะแม่นะอันนี้สวยเลย
โอ้ใช่ใช่ใช่ ป้ายนี้คือทำถึงอันนี้แบบสวมหัวคุณแม่มีไปแม่ใครได้ไปนะลองไลฟ์สดขายลองโพสต์ขายค่ะ
เออ จริงหรือว่าถ่ายรูปเธอนะ
โอ้
วางถ่ายรูปดูนะจ๋านะแล้วก็ให้เขาบิดประมูลก็ได้
ไอพวกลายแรงๆเนาะพี่เต๋เนาะ
ใช่แล้วแต่เลยนะจ๋านะ
โอ้โห
นี่มาเดี๋ยวช่วยนิดนึงแม่จ๋าหนูเก็บเลยเด้อเพราะว่าจำนวนตัวมันเยอะแม่
นี่อันนี้เป็นทรงนี้คุณแม่
ถูกต้อง
สวยมาก เนี่ยอันนี้สวมด้านหน้าเนี่ยอย่างที่หนูบอกมันมีหลายแบบนี่สวมด้านหน้าแบบนี้ใช่ปะ ไม่ใช่อันนี้ต้องกดเชือก
นี่จะเป็นส่วน
เนี่ยสวมแบบนี้ก็มีไปเธอ
นี่เหมือนเดสเลยเนาะเนี่ยเนาะเหมือนเดสเลยอะตัวเนี้ย แล้วก็ผูกข้างๆ
ตัวมันยาวไม่เสียนะ
เออใช่มันยาวกว่าพี่
งานเธอ แม่อยากดูอะไรกันต่อลองถามมาได้